มี 10 วิธีนะครับที่จะทำ 100,000 บาทต่ออาทิตย์ได้ในปีใหม่ที่จะมาอยู่ครับ ผมจะไล่ให้คุณดูเลยนะครับ วันนี้ผมเขียนมาในหนังสือหมดเลยให้คุณดูนะว่า1ถึง10อ่ะคืออะไรแต่ทักษะที่ 10อ่ะครับถ้าคุณทำนั้นอ่ะเป็นมหาทักษะคุณจะทำได้ แต่ว่าเรามาไล่1ถึง9ก่อนนะ1นี่คืออะไรครับ บริษัททุกบริษัทในโลกนี้ครับต้องการ 1 คน คนอะไรครับ คนที่ปิดการขายเป็นใช่ครับ ทักษะแรกที่ผมแนะนำให้เรียนเลยนะ เป็นทักษะการขายครับการขายมีหลายระดับนะครับคุณเลือกได้ระดับไหนและระดับไหนดีที่สุดเดี๋ยวผมจะเฉลยมาในวิดีโอนี้ แต่ผมอยากให้คุณดูเนี่ยเวลาผมเริ่มมาเป็น IT เวลาเราเปิดกิจการตัวเอง ผมก็ไปเรียนทักษะการขายมา ทักษะการขายนี้ส่งพลังมาก ผมยกตัวอย่างนะ สมมติยกตัวอย่างว่าเราเป็นนักขายกันละกันนะ เราทำเงินเดือนได้ 20,000 บาท บางคนก็ทำได้ 3 4 5 หมื่นบาท ยกตัวอย่างนะเป็น 20,000 บาท แล้วเรามีค่าคอมด้วย 5% 10%คุณเห็นภาพไหมคุณมีเงินเดือน แล้วคุณมีคอมด้วย ยิ่งปิดการขายรายได้คุณต่อเดือนก็ขึ้น เลยอันนี้เป็นทักษะหนึ่งครับที่คุณไปฝึกใช่ไหมรายได้คุณอ่ะไม่มีจำกัดเลยต่อเดือน ต่ออาทิตย์ก็ไม่มีจำกัด เดี๋ยวทักษะที่ 10 ผมจะให้คุณดูนะ ว่าเราจะทำให้มันถึง 100,000 ต่ออาทิตย์ยังไงอ่ะมาดูทักษะที่ 2 ครับ ปีใหม่นี้ที่เราจะเข้ามาผมอยากให้คุณเตรียมพร้อมตรงนี้นะ ก็คือว่าจดไว้เลยเดี๋ยวผมขึ้นบนหน้าจอก็ได้1ถึง10 มีทักษะอะไรบ้างอ่ะทักษะที่ 2 นะ เดี๋ยวนี้เป็นยุควิดีโอหมดครับใช่ไหมคุณขึ้นออนไลน์บางคนเขาดูวิดีโอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย สมัยก่อนมันเป็นยุคดูรูปภาพแต่เคยรู้จักคำนี้ใช่ไหมครับ เวลาเขาบอกดูรูปภาพมันเหมือนว่าเราใช้คำพูด 1,000 คำ แต่เราดูวิดีโอเนี่ยเหมือนว่าเราใช้รูปภาพ 1,000 รูปภาพเลย ใช่ครับ ทักษะที่ 2 ที่สำคัญมากที่จะพาให้คุณเพิ่มรายได้ได้ เป็นการตัดต่อวิดีโอครับ เราเรียกว่าเป็น video editor ครับ เดี๋ยวนี้ทุกคนอยากจะขึ้นออนไลน์หมด แต่ทำไม่เป็น ไม่รู้จะไปตัดต่อยังไงใช่ไหมเลยเขาไม่ขึ้น แต่ถ้าคุณเป็น video editor คุณไปหาลูกค้ามาที่อยากจะขึ้นออนไลน์ แล้วคุณช่วยเขาสิ คุณจะทำรายได้ได้เยอะ ใช่ครับ video editor นะ ผมจะให้คุณคอนเซปต์หนึ่งนะ video editor ที่เราตัดต่อวิดีโออ่ะมันไม่ใช่แค่ตัดต่อวิดีโอให้มันสวยให้เสียงสวยนะ มันจะมีทักษะหนึ่งอะถ้าคุณเสริมเข้าไปใช่ไหมคุณจะทำให้วิดีโอนั่นน่ะโอ้โห สุดยอดมากเลย แล้วมันจะเริ่มดึงดูดลูกค้ามา ทักษะเนี่ยเป็น video editor ถ้าคุณเสริมทักษะที่ 10 ที่ผมจะให้คุณดูอ่ะคุณจะเป็น video editor ที่เพิ่มยอดได้มากกว่าเพื่อนครับ เรามาดูกันนะ ทักษะที่ 10 คืออะไรเดี๋ยวดูวิดีโอไว้ก่อน เลยวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณชอบตัดต่อวิดีโอคุณไปเป็นเลย video editor แล้วคุณเสริมอ่ะใช่คุณเสริมนะ เสริมทักษะที่ 10 นะ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะ โอเค ทักษะที่ 3 ครับ เราเรียกว่าเป็น photographer เป็นนักถ่ายหรือว่านักถ่ายรูปหรือว่านักถ่ายวิดีโอ แต่ว่าสำหรับอีเวนต์นะ ไม่ใช่เป็นนักถ่ายวิดีโอทั่วไปนะ เป็นนักถ่ายวิดีโอสำหรับอีเวนต์เดี๋ยวนี้ครับ คุณดูสิสัมมนาเยอะแยะมากเลยใช่ไหมบางคนก็ทำสัมมนา 3-4 วันเลยนะ เรายกตัวอย่างนะ ว่าเราจะทำได้รายได้ยังไง อาทิตย์หนึ่งมี 7 วันใช่ไหมคุณคิดดูสิ ถ้าต่อวันนะคุณไปรับงานมาเป็นช่างวิดีโอ ช่างรูปภาพสำหรับอีเวนต์นะอีเวนต์หนึ่งอ่ะคุณก็คิดได้แล้ว 10,000 ถึง 15,000 คนเขาก็จ่ายคุณใช่ไหมมันตัดต่อทั้งวันอยู่ทั้งวันถ่ายรูปส่งงานให้เขาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งคุณก็100,000แล้ว เห็นภาพไหมครับ อันนี้อย่างน้อยเลยนะ แล้วถ้าคุณเพิ่มทักษะที่ 10 เข้าไปอ่ะโอ้ผมบอกให้มากกว่านี้ได้เลย มาดูทักษะที่ 4 ครับ ทักษะที่ 4 ใช่ไหมครับ ทุกธุรกิจก็ต้องการอันนี้เหมือนกัน เป็นการโฆษณาครับ เป็นการโฆษณาแบบออนไลน์นะ เราเรียกว่า online advertising ทักษะที่ 4 ครับ คุณไปฝึกมาเลย ตอนนี้ผมเวลาผมไล่ใช่ไหมคุณก็ดูว่าคุณชอบทักษะไหนนะ ทักษะที่ 4 online advertising ทำไมอันนี้สำคัญครับ เนี่ย ถ้าคุณอยู่สมมติตอนนี้คุณอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม คุณโฆษณาแถวแถวบ้าน มันไม่พอ มันต้องเริ่มออนไลน์ online advertising ก็เป็นการยิง ad ยิง ad ผ่าน Facebook ยิง ad ผ่าน Instagram ผ่าน YouTube ผ่าน TikTok ผ่านช่องโซเชียลครับ และตอนนี้มันไม่ได้แค่ในกรุงเทพแล้ว มันทั่วโลกเลย แต่ว่าทักษะเนี่ยส่วนใหญ่นะทำไม่เป็น เขาคิดว่าอะไรไหมเฮ้ย มาให้เงินปั๊บยิง ad เอ้ย lead มาไม่ อันนี้ต้องไปเรียน และถ้าคุณมี Service Online Advertising คุณอยากจะรู้ว่าหาลูกค้ายังไง เพิ่มยอดขายให้คุณยังไงนะ คุณทักเข้ามาเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณ อันนี้คือทักษะที่ 4 ทักษะที่ 5สำคัญมาก เรามาดูกัน อันนี้เราเรียกว่าเป็น Event Planner เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมมีอีเวนต์เยอะแยะเลยออนไลน์สัมมนาเยอะแยะเป็น Zoom ก็ได้ in person ก็ได้ face to face ก็ได้ สมมตินะผมเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมอยากจะจัดสัมมนาใช่ไหมเฮ้ยเราอยากให้คนช่วยเราทำสัมมนาให้มันพาคนมาดูแล take care ทักษะที่ 5 ครับ เราเรียกว่าเป็น event planner คุณไปฝึกเลย ถ้าคุณชอบทำงานกับคนใช่ไหมครับ คุณไปเป็น event planner เลย event planner เหมือนกันครับ สมมติในอาทิตย์หนึ่งอ่ะมี7 event ใช่ไหมหรือว่ามี4 event ก็ได้ บางที event หนึ่ง2วันใช่ไหมแค่นี้คุณเป็น event planner ต่อ event อ่ะคุณก็ไปคิดเลย 20,000 30,000 บาทใช่ไหมถ้าอีเวนต์ใหญ่ๆ 20,000 30,000อีเวนต์เล็กๆ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท 8,000 11,000ใช่ไหมเนี่ยคุณก็ได้แล้ว 8,000 11,000ต่อวัน บางทีก็ 2 3 หมื่นต่อวัน แค่นี้คุณทำอาทิตย์หนึ่งคุณก็ได้แล้ว100,000 Event Planner ถ้าคุณแต่ว่าคุณต้องมีทักษะที่คุยกับคนเป็นชอบคุยชอบจัดงานจัดรายได้นะ คุณทำได้สบายมากเลย มาดูทักษะที่ 6 ครับ ทักษะที่ 6 เป็นยุคใหม่เลยครับ เราเรียกว่าเป็นยุค AI ครับ เป็น AI เป็น IT ล้วนๆเลย ถ้าหัวคุณไปทาง AI หัวคุณไปทาง IT ใช่ไหมคุณเอาทักษะนี้เลย เดี๋ยวนี้ AI มีเยอะแยะเลยทำคอนเทนต์ออนไลน์ง่ายๆทำยังไงใช้ AI ใช่ไหมทำเว็บไซต์ผ่าน AI ทำยังไงทำ support ในทีมผ่าน AI ทำยังไง มี AI เยอะแยะมากเลย คุณไปเรียนว่าคุณชอบฝั่งไหนใน AI แล้วคุณอย่าไปเรียนทุกอย่างนะ เอาอย่างเดียวก็พอ แล้วคุณก็เริ่มหาลูกค้าเป็น service ของคุณนะให้ลูกค้าคนอื่น เอา AI คุณไปช่วยเขาเพิ่มยอดขาย เพิ่มประสิทธิภาพทีม เพิ่มการตลาด ลดค่าใช้จ่าย เนี่ยแค่เนี้ยคุณไป แล้วคุณก็มีวิธีปิดการขายที่ผมจะให้คุณดูนะ เดี๋ยวทักษะที่ 10อะสุดยอดที่สุดเลย คุณเอาเนี่ยไปใช้แล้วคุณก็เพิ่มยอดได้แล้ว เห็นภาพไหมครับ AI สมมุตินะคุณใช้ AI คุณเพิ่มยอดให้ใครได้อะสมมตินะ1 ล้านต่อเดือนใช่ไหม10% คุณก็ได้แล้ว 100,000 เห็นภาพไหมคุณมี 10 เจ้าแบบนี้10 ล้านละคุณได้ละล้านหนึ่งต่อเดือน อาทิตย์หนึ่งคุณก็เกินละ 200,000 กว่าบาท เห็นภาพไหมใช่ผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ ทักษะพวกนี้สำคัญมาก แต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ใช้เวลาเรียนทักษะนี้ ไปศึกษาทักษะเลยครับสำคัญมาก เชื่อผมมาดูทักษะที่ 7 ครับ ทักษะที่ 7 นะ เราเรียกว่าเป็น e-com เป็นขายของออนไลน์นะใช่ หลายคนบอกว่า เอ้ย มาซื้อของขายของออนไลน์มันไม่ work เพราะว่าทักษะนี้เราต้องเรียนหลายทักษะ เราต้องเรียนว่าเราเป็นธุรกิจแล้วทำออนไลน์เราเป็นธุรกิจ เราจะยิง ad ยังไง เห็นไหมตอนนี้เราทักษะอื่นนะมาเสริมด้วย เราจะยิง ad ยังไง เราจะโปรโมทกิจการเรายังไง เราจะขายอะไร เราจะซื้อยังไง เราจะขายเท่าไหร่ ขายของออนไลน์นะครับ มันเป็นทักษะที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรคู่แข่งก็เยอะ แต่ว่าอันนี้เป็นทักษะที่สามารถทำยอดได้เยอะเลย ผมก็มีลูกค้าบางคน100 กว่าล้านปีหนึ่งใช่ไหมเนี่ย200,000 บาทละต่ออาทิตย์เห็นภาพไหมแค่นี้เองคุณไปเรียนรู้ทักษะนี้เลย ทักษะขายของออนไลน์ก็ work แต่ว่าไม่ได้ว่าทุกคนความสำเร็จมีนะ ขายของออนไลน์นะมีประมาณสัก 10-15% นะจะได้ผลลัพธ์ที่สุดยอดมาก ที่เหลือเขาขาดทักษะที่ 10 เดี๋ยวผมจะให้คุณดู มาดูทักษะที่ 8 ทักษะที่ 8 คือเราขายความรู้ครับ เราเป็นโค้ชเราสอนครับ ทักษะที่ 8 เขียนเลยครับ เป็นโค้ชเป็นครู เป็นอาจารย์ ใช่ครับ เราขาย coaching เราขายคอร์ส ทักษะนี้สุดยอดมากเลยครับ ถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณเอาความรู้มาขาย คุณสามารถให้ผลลัพธ์กับลูกค้าคุณนะแทนที่เขาได้ภายใน 1 ปี คุณสามารถให้เขาใน 1 เดือน เขาขายความเร็วครับ เราเขาซื้อความเร็วครับ คุณขายความเร็ว เห็นภาพไหมครับ สมมตินะ ยกตัวอย่างคุณเป็นโค้ชการตลาดกันแล้วกันนะ สมมตินะ แล้วกิจการหนึ่งอ่ะเขาขายอสังหาอยู่ทำการตลาดไม่เป็น คุณไปบอกเขาสิว่าเราจะช่วยคุณทำการตลาด คุณขายหลังหนึ่งได้ เราขอครึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังหนึ่งก็หลายล้านใช่ไหมถ้าหลังหนึ่ง10 ล้านอ่ะครึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ได้แล้วเห็นภาพไหม50,000 บาทใช่ไหม10 ล้าน 10% 100,000 10 ล้าน ครึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็ดูสิ คุณไปเลย 10 เจ้า คุณก็ได้ละ เห็นภาพไหมใช่ แค่นี้เอง คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า concept ว่าถ้าคุณเอาเป็นโค้ชไปสอนใครก็ได้ ทักษะนี้คุณสามารถให้เขาทำเองแล้วคุณกินเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือว่าคุณขายคอร์สออนไลน์ก็ได้ คอร์สละประมาณ 10,000 20,000 30,000 ไม่แพงหรอก มีพันเจ้าคุณก็ทำไปเลย แค่นี้เองเป็นทักษะแต่ต้องมาจากความรู้นะ อันนี้เป็น coaching ทักษะที่ 9 ครับ เป็นทักษะการปรึกษาเราเรียกว่า consulting ครับ เป็น consult ครับ เป็นที่ปรึกษาครับ แต่ว่าเหมือนกันครับ คุณต้องมีประสบการณ์นะ อย่าไปอ่านหนังสือมาแล้วก็สอนจากหนังสือนะ มันไม่ work นะสอนจากหนังสือ คุณต้องให้เขาดู อันนี้เป็นทักษะ แต่ว่าที่ปรึกษาเนี่ย ถ้าคุณปิดได้ 1 เจ้า แล้วคุณให้เขาผลลัพธ์ได้ ยอดคุณจะพุ่งเลยนะ เพราะว่าเขาจะไปแนะนำคนอื่นด้วย เฮ้ย ที่ปรึกษานี่ดี ที่ปรึกษานี่ดี มีที่ปรึกษาหลายแบบเลย บางคนยกตัวอย่างนะ บางคนเป็นสตาร์ทอัพแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเราสตาร์ทอัพเราทำไม่เป็นว่ะไม่เคยทำไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ถ้าคุณเป็นที่ปรึกษาสตาร์ทอัพเนี่ยต่อสตาร์ทอัพเนี่ยคุณก็เก็บได้แล้ว คุณเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมคุณจะทำอะไรเอามาเลยคนละ 50,000 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็คุณก็ทำงานคุณไปอาทิตย์หนึ่งคุณมี 10 เจ้าอะแค่นี้คุณก็ 500,000 บาทละ2เจ้าคุณก็ 100,000 ละเห็นภาพไหมครับ อันนี้เป็นทักษะที่สุดยอดมาก 9 ทักษะ ทักษะที่ 10 นะ ผมอยากให้คุณดูเป็นมหาทักษะ ถ้าคุณทำทักษะที่ 10 เป็นทุกอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหม9ทักษะคุณจะยอดนี่จะพุ่งขึ้นเยอะเลย ทักษะนี้เราเรียกว่านักปิดการขายทรงพลังพรีเมียมใช่ครับ ไม่เหมือนกับแค่นักขายนะ นักขายทั่วไปขาย 10 บาท 100 บาท1,000 10,000 20,000 ไม่ใช่ คุณเน้นเป็น PremiumSales ทุกอย่างที่คุณทำใช่ไหมคุณเอาทักษะที่ 10อ่ะใส่พรีเมียมเข้าไป เหมือนเมื่อกี้ผมบอกคุณใช่ไหมคุณเป็นนักขายใช่ไหมคุณเป็นนักปิดการขายทรงพลังพรีเมียมเลย เห็นภาพไหมพรีเมียมปั๊บเนี่ยคุณขายได้เยอะกว่า คอมก็เยอะกว่า คุณเป็น video editor คุณเป็น video editor แบบพรีเมียมเห็นภาพไหมคุณเป็นนัก online advertising ก็เป็นพรีเมียมคุณไปหาสินค้าพรีเมียมคุณเป็น Event Planner ก็พรีเมียมคุณเป็น AI IT ด้านพรีเมียมหมด คุณจะขายของออนไลน์ขายของสินค้าที่เป็นพรีเมียมเห็นภาพไหมคุณเป็นโค้ชคุณก็เป็น premium service เลยใช่ไหมคุณเป็นที่ปรึกษาคุณก็ใช้ premium experience ไป ทักษะที่ 10 เราเรียกว่า Sales Premium ใช่ครับ เป็นทักษะการขายแบบพรีเมียมส่วนน้อยที่จะทำครับ แล้วถ้าคุณไปฝึก 10 ทักษะเนี่ยคุณเพิ่มยอดได้สบายๆเลยใช่ไหมผมสอนมา 18 ประเทศแล้วครับ ตอนนี้ผมก็สอนอยู่ครับ นักปิดการขายทรงพลังพรีเมียม ถ้าคุณมีสินค้าเกิน 20,000 บาทขึ้นไป แล้วอยากจะทำยอดได้ 1-5 ล้านต่อเดือนนะทักมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูขบวนการที่ผมสอนครับ นักปิดการขายทรงพลังครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างครับ วันนี้ผมใช้ไมค์ผมก็สนุกคุยกันสบายๆใช่ไหมชิลๆขอให้คุณโชคดีนะครับ ปีใหม่กำลังมาอยู่ โชคดีเฮงๆรวยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ